สวัสดีครับ ผมนาย Ratthapoom Chaimontree รหัสนักศึกษา 623080750-7 ครับ วันนี้ครับเราจะมาทำต่อครับกับ ที่เราทำไว้รอบแต่ก่อนนะครับ เริ่มเลยครับผม Operator ที่ใช้ตัวแรกนะครับก็คือ Discretize by frequency ครับ ลากเข้ามา จากนั้นครับเปลี่ยน attribute filter เป็น subset select attribute เป็นนะครับ frequency monthly recency apply number of bins เป็น 5 ครับ range of name เป็น short ครับผมจากนั้น กด run ดูครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้น range ที่เรากำหนดไว้ครับ RFM ต่อมาครับ no ใช้ operator nominal to polynomial ครับ to ขออภัยครับ to numerical นี่ครับ attribute filter type เป็น subset ครับ coding type เป็น unique ครับ แล้วก็ select attribute เป็น RFM เหมือนเดิมครับ จากนั้นลองกดรันดูครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วฮะ Operator ต่อไปครับผม generate attribute ครับ มาที่ edit list ครับ attribute name ให้เป็น RFM ครับผม ฟังก์ชันเราจะใช้เป็น ลบ recency วงเล็บคูณ 100 ครับ space bar บวก space bar frequency บวก 1 วงเล็บคูณ 10 ครับ จากนั้น space bar บวก space bar monthly บวก 1 ครับ ข้อควรระวังนะครับ ทุกตัวขึ้นต้นต้องเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่เป็นตัวใหญ่มันอาจจะไม่สามารถรันต่อไปได้ครับผม จากนั้นนะครับลองกดรันดูครับ โอเค ก็จะได้ คอลัมน์ใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ RFM ที่เรา เลือกเมื่อสักครู่นี้ ต่อมาครับ operator ที่ชื่อว่า numerical to polynomial นี่ครับ Attribute เลือกเป็น single ครับผม แล้วก็ attribute อันที่2เป็น RFM จากนั้นกด run ครับโอเค นี่ครับ จะได้ขึ้นมา จากนั้นครับ เราก็จะมาทำ sub process กันอีกรอบหนึ่ง เลือกนะฮะ discretize nominal generate attribute numerical ครับ cut double click แล้วก็ place ครับ กลับมาที่ process หลักครับ เอา pre-processing มาเชื่อมต่อกับ sub process ครับ แล้วก็เลือกมาเชื่อมตรงนี้ครับ ต่อไปครับ เราจะจำแนกกลุ่มลูกค้าครับ เราต้องใช้ operator ที่ชื่อว่า filter example add filter ครับ RFM กลุ่มลูกค้าที่กลุ่มแรกที่เราเลือกครับ ก็คือ IM ที่ 111 รันดูครับโอเค นี่ครับ ก็คือน้อยกว่าไม่มีครับ แต่มากที่สุดมีถึง1,500 คน105 คนครับผม เราสามารถกด detail ตรงนี้ดูได้ครับ อันที่สองครับ RFM ที่ 555 รันดูครับ นี่ครับ น้อยสุดไม่มีแล้วครับ มากสุดมี 68 คนครับผม ต่อมาครับ ที่ 554 น้อยไม่มีอีกแล้วครับ แต่มากสุดมี 27 คน ต่อมาครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็นเลือกที่ย่อยกว่านั้นก็คือ frequency ครับ เท่ากับ 5 ครับผมไม่มีเลยครับ ต่อไปครับ ก็ monthly ครับ 5 เหมือนกันครับผมไม่มีอีกแล้วครับ ดูซิอันนี้จะมีหรือเปล่า recency ครับ recency ก็ไม่มีครับ งงมาก ต่อมานะครับ เราจะมาลองเปลี่ยนจาก 5 เป็น 1 ดูบ้างครับ มันจะมีไหมมีครับผม มี 34 คนครับ โอเค ต่อมาครับ จะเลขที่ 1 เหมือนกัน มี 34 คนเหมือนกันครับ นั้น recency มี 52 คนนะครับผม จากนั้นครับ บันทึก เป็น RFM Segmentation ครับผม จากนั้นกดโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ